โอเค มา วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคแนวทางการเดินเกมของ Veres ในตำแหน่งของ Roaming นะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ทีมเรามี carry ทั้งสองตัวก็เป็นส่วนของคาเฟนี่ jungle นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็จะทำการเลี้ยงคาเฟนี่ป่าให้มันเกิดเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นคาเฟ่ป่านี่ต้องเลี้ยงแบบให้เกิดไปเลย ยิ่งคาเฟ่ฟาร์มเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีของเร็วเท่านั้น เพราะงั้นเนี่ยก็ จำเป็นที่จะต้องไปเลี้ยงคาเฟ่ให้เกิดเลยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเอลสุก็ แนะนำว่าเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไป gank เลนบนปล่อยเท่าไหร่เพราะว่าเอลสุเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถคุมเลนได้อยู่ ไม่จำเป็นที่แบบว่าจะต้องไป อ่าเคลียร์ creep นอกระยะป้อมนะครับ ก็อยู่ในป้อมก็สามารถเคลียร์ creep ไปแล้วเพราะว่ามันมี skill สองอยู่ไง
I kill for a living.
ช่วงที่ creep ป่าใกล้ตายแล้วนะเราก็ไม่ต้องไปช่วยเขาตีนะปล่อยให้เขาตีไปเลย เฮ้ย โอ้โห เกือบ ถ้าตะกี้ damage แรงมันเป็นนิดนึงนี่ผมว่าผมได้ creep เล็กเลย
Come hither. Fighting makes me feel truly complete.
โอเค ตอนนี้เอลดอร์เขาจะจบล่างนะครับ เพราะว่าเอลดอร์เขาฟาร์มแดงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเอลดอร์เขาจะไปทางไหน
I often have scarlet dreams that are full of blood.
โอเค เรามีลากอยู่กับสี่ตัวแล้วพร้อมเล่นละ ตอนนี้หมีเขารู้แล้วว่าเราอยู่กลาง รู้ รู้กันหมดแล้วตอนนี้
Is unfathomable.
เฮ้ย ทาร่าโดนนี้เรียบร้อย จิ้มไปสองตัว ปั่นไปหนึ่งที เฮ้ย โดนผลักว่ะ อ้าว ไอ้เดนดอร์เรียบร้อย กับผีเสื้อบิงมาที่ผีเสื้อพอดีก็จิ้มพอดีเลย โอเค แล้วก็ปล่อยให้คาเฟ่เขาฟาร์มไปก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงที่คาเฟ่ ต้นเกมที่ถ้าเล่นเกิดนี่บอกได้เลยว่าจะเป็นตัวที่แบบว่าเล่นได้ง่ายทั้งเกมเลย เข้าไปแล้วตามไปหนึ่งที่ โอ๊ยไม่โดน โอ้เรียบร้อย <laughs> อะไรกัน
Me wing.
ตะกี้ไม่น่าโยนเลยโดนแรดบ่นเลย โอ้ยอะไรกันเฮีย โอเค เดี๋ยวไม่โยนละเดี๋ยวโยนอีกที่ผมว่าผมโดน โดนบ่นอีกแน่เลย
Those with brains don't often use them. What a shame.
เดี๋ยวเราไปช่วยเอลสูแก๊งบนดีกว่า เล่นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวเราช่วงมังกรแก้ตาผมจะอาติใส่เลยนะครับ ตึ๊บ นี่
I often have scarlet dreams that are full.
อย่าไป เปลืองอตินะครับ ก็ใช้อติสามารถรับมังกรได้อยู่ ก็ดีกว่าตอนที่ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาได้มังกรอยู่ไง ใช้ได้ตอนที่ว่าว่าเกิดว่ามันจำเป็นจริงๆก็ใช้ไปเลยนะครับ
Life.
โอ้ยโอ้โหฟอร์เรนโดนดักพุ่มตายเลย เกมนี้นี่ต้องเลี้ยง carry ดีๆเลยนะเพราะว่าเราเป็นแบบตัวยืนอยู่ตัวเดียวภายในทีมไง ส่วน คนในทีมที่เหลือก็เป็นแบบตัว damage ทั้งนั้นเลย
Fighting makes me feel truly complete.
โอ้ย หายไปไหนกันเกลี้ยงเลยนะเอรันดอร์ก็หาย เอา มาพอดีเลยเว้ย เรียบร้อยโอ้ยโหโดนผลักว่ะ สวยคาเฟ่ เอรันดอร์กลับมาก็ตายอ่ะไปทางไหนไม่รอดอ่ะคาเฟ่มีมดแดงนี่เอรันดอร์นี่หนืดเลยอ่ะ โอ้ยมาสองเฮ้ย ปั่นมาอยู่ที่เรียบร้อยเอามาดิมาดิทาระเรียบร้อยนี่ ก็เวลาเล่นเนี่ยก็พยายามให้ carry ป่าของเราเนี่ยมันได้ kill นะเพราะว่ายิ่งได้ kill เนี่ย
I kill for a living.
carry ป่าของเราก็จะยิ่งรวยแล้วก็เล่นได้ง่ายมากขึ้น ก็ยิ่งรวยเนี่ย carry ในตำแหน่งของ jungle เนี่ยก็จะจะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย มันจะเล่นได้ทั้งเกมเลยนะถ้าเกิดว่า carry ป่าของเราเนี่ยเล่นเล่นได้เนี่ย โอ้ยเอลสุวัดเลยเหรอได้หรือเปล่าเนี่ย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
วับโอ้โหไม่โดน เดี๋ยวต้องเข้าไปแล้ว ตายเรียบร้อย วีล่ามา ไม่โดนอะถอยก่อนดีกว่าเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เรียบร้อยแตกแล้ว
Bavauhor.
โอเคตอนนี้ก็ช่วงห้านาทีกว่าๆแล้วก็ตอนนี้ป้อมทุกป้อมก็จะบอบบางลงไปเยอะเลย ก็เดี๋ยวยังไงนี่เราก็ต้อง เลี้ยงคาเฟ่ให้เกิดอะ เกิดแบบเกิดจัดๆไปเลย
Life.
เข้าไปตามนะแล้วดึงเรียบร้อย
Back.
นี่เฮ้ โคตรแรงอะคาเฟ่อะเวลาเล่นแล้วเกิดนี่มันเกิดไปเลยอะ เป็นได้ไหมเนี่ย ดูนะเรียบร้อยดึงมานี่โอ้โห สวย เรียบร้อยเออ คาเฟ่ได้คิวรัวๆเลย ยิ่งได้คิวบ่อยๆนี่คาเฟ่นี่ยิ่งรวยเลย
Fighting makes me feel truly complete.
ผมว่าเงินฉีกอะเกมเนี้ย คาเฟ่แบบมันได้คิวแบบเยอะจัดเลย
Save.
เอลดอร์เขาจะมานี่นะเดี๋ยวรอดูนะ ตั้มเรียบร้อยนี่โหได้ได้คิวไปที่เรียบร้อย ก็ได้คิวกับเขาบ้างฮะ เฮ้ยคาเฟ่โอ้โหเกินไปใจเย็นใจเย็น
I kill for a living.
เราเดินกับ carry ของเราเลยนะครับก็เดี๋ยวปล่อยให้คาเฟ่เขาฟาร์มไปก่อน โหไม่โดนเลยอะ โอเคเราก็ต้องไปรีบ gank ก่อนนะเพราะว่า
Those with brains
ทีมเรานี่ขาดแบบตัวหนาๆอย่างเราไม่ได้เลยถ้าขาดนี่ผมว่าโดนล้วงยับเลยโอ้โหคาเฟ่เกินไป โอ้ขนาดนั้นเลย รอดไหมนะอย่างงี้ผมว่าไม่น่ารอดอะ ไปแล้วไปช่วยแล้ว เฮ้ยโอ้โหตายหมดเลย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าย skill ไม่โดนเลย ได้บอลเอ้ยได้ล่างได้นะ ตั้งแต่เรียบร้อย
Full of blood.
โอ้โหหนาหนาจัดเลยตีไม่เข้าเลย ulti หกวิไม่มีไม่มี skill เล่นอ่ะเดี๋ยวรอมี ulti เล่นก่อน
Fighting makes me feel truly
คาเฟ่เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราพร้อมเล่นละ โอ้ยโอ้โหคาเฟ่ยิงสองทีตายเกินไป เนี่ยคาเฟ่พอมันมีของแล้วมันเกิดเนี่ยมันเล่นได้ง่ายเยอะเลย เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยแจ๋ว ด้วยผมเลี้ยงคาเฟ่จนเกิดอะคาเฟ่เกิดแล้วนี่แบบเล่นได้ง่ายเยอะเลย ยิงใครนี่ตายเกลี้ยงอะ
I kill.
ถ้าเรายืนค้ำดีๆนี่เป็นอะไรที่แบบว่าคาเฟ่ล้วง ล้วงได้ยากมากเอาทาร่าเข้างี้เรียบร้อยเรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามเล่นลำบากอะผมบอกเลยเล่นลำบากจัดเลยถ้าเลี้ยง carry เกิดอะ ถ้าฝั่งนั้นมีทาร่าผมก็จะเอาเป็นตัวของตัดเลือดนะครับแต่ถ้าไม่มีผมก็จะออกเป็นตัวของ
Those with brains don't often use them.
อ่า ฟอสเคปแทนนะครับ
Shame.
เฮ้ยและและโยนแล้ว ด้วยคาเฟ่เอามังกรอยู่แค่ คนสองคนเองคาเฟ่เอา dark ตายแล้วอะ โอเคไม่มีตัวอะไรอยู่ในพุ่มเราก็ไปโซนต่อเลย เราพร้อมเล่นแล้วตอนนี้ ด้านกลางได้นะ มีล้างมีอะไรอยู่ เฮ้ยเอลสูไม่ทับป้อมอ่ะมูแต่ซูม เรียบร้อย โอ้ไม่ตายอ่ะแจ๋วฟอร์เรน เอาเฮ้ยโอ้ยอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อย เอาแล้วคาร์ลตามดิโอ้โหจบเกมไปก่อน โอ้จบเกมไปไวมากเลยเลี้ยง carry ป่าเนี่ย เฮ้ยได้อันดับสองอันดับหนึ่งต้องเป็นคาเฟ่อยู่แล้ว เล่นดีซะขนาดนี้
I built this. Not bad, huh?
ฝั่งนั้นก็เป็นตัวของวีล่าแข็งแกร่งก็กดไลค์กับทุกคนเลย โอเคนะครับก็จบกันแล้วนะสำหรับมาทำการสอนเล่น Veres ในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าในตำแหน่งของ jungle เนี่ยถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของ carry ป่านะครับอาจจะเป็นตัวของอ่า พวกเพนหรือว่าพวก ป่าทั้งหลายแหล่ที่แบบว่าไม่ใช่ carry ป่าอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงนะครับหรือว่า ถ้าเป็นป่าที่แบบว่าจะเป็นที่อาจจะต้องพึ่งเรามาเลี้ยงหน่อยไม่ว่าจะเป็นตัวของทอน jungle อะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็สามารถไปช่วยทอนฟาร์มได้อะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำว่าถ้าในทีมของเราเป็น carry ป่าก็ไปช่วย carry ในตำแหน่งของ jungle เนี่ยไปช่วยฟาร์มเลยดีกว่าเพราะว่าถ้ายิ่งไปช่วยฟาร์มเนี่ย carry เราเนี่ยก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็จะเกิดไวมากขึ้นด้วย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาสอนเล่น Veres ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับก็อาจจะไม่ไม่ได้มีอะไรมากก็จบเกมไปตั้งสิบนาทีกว่านะจบเกมไปไวมากเลย ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมไว้กันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับทุกคน
Hear me calling for you, I'm calling for you.